ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเหตุการณ์ทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดีในเรื่องใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวอังคาร แต่ดาวอังคารตอนนี้ไปตกในเรือนปัตตนิซึ่งมีเหตุผลอยู่2ประการสำคัญ ที่ดาวประจำตัวของคุณจะส่งผลเกี่ยวกับ2เรื่องนี้ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความรัก คุณอาจจะรู้สึก inner เกี่ยวกับเรื่องของความรักมากเลยทีเดียว ถ้าคุณมีครอบครัวคือแต่งงานแต่งการใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็อาจจะตอนนี้คุณเอาความคิดทั้งหมดไปโฟกัสในเรื่องของคู่ ฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้คุณก็ ใช้วิธีในการที่จะใช้สติใช้เหตุผล ต้องยอมรับในความคิดของแฟนของคู่ครองของคุณอย่างมากเลยทีเดียวเพราะคุณไปอยู่ในบ้านของเขาอยู่ในเรือนชะตาของเขาฉะนั้นคุณก็ต้องฟังเขาการฟังยอมรับอย่างมีสติและเหตุผลมันจะทำให้ ความสัมพันธ์ไม่เลวร้ายก็จะมีแต่เรื่องดีๆหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณสามารถที่จะมีความสุขได้แต่ถ้าคุณเอาแต่ปัญหาเอาแต่ความระแวดระวังเอาแต่ความรู้สึกไม่ค่อยดีไปตกในเรื่องของคู่ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเพราะว่าตำแหน่งของดาวราหูกอดกับดาวอังคารที่เล็งลัคนามันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจปัญหาระแวงปัญหาความเครียดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองของคุณเช่น สงสัยพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับ เวลาให้ไม่เหมือนเดิมหรืออย่างน้อยมีมือที่3เข้ามาในชีวิตมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าร้อนรนแล้วก็เครียดคิดไปต่างๆนานาทั้งๆที่บางเรื่องบางเหตุการณ์ก็อาจจะไม่ได้มีเขามีสัญญาณอะไรบ่งบอกแต่มันเกิดความรู้สึกจินตนาการไปเองหรือมโนไปเองก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าถูกสเปคถูกใจอยากคบอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเป็นคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนฉะนั้นถ้าคุณเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวความสัมพันธ์มันก็จะก้าวหน้าเติบโตอย่างน้อย ปีนี้น่าจะมีเรื่องดีๆหรือมีงานมงคลเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับคนโสดนะครับ ก็ถือว่าความรักของคุณทั้งคนโสดก็เป็นข่าวดีทั้งคนที่มีครอบครัวก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะใช้สติใช้เหตุผลในการประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทุน นะครับคุณอยากจะลงทุนทำธุรกิจอาชีพอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะลงทุนทำได้ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะการลงทุนทำธุรกิจหรือทำอาชีพอื่นๆก็ได้ถือว่าทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนแต่ยังมีเวลาในการที่จะหารายได้เพิ่มคุณอาจจะไปลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่บางคนขายน้ำเต้าหู้ขายหมูปิ้งหรือทำข้าวกล่องขายช่วงนี้ก็ถือว่าคุณลงทุนไปแล้วโอกาสที่จะได้กำไรก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันหรือถ้าคุณทำอาชีพอิสระ หรือทำธุรกิจส่วนตัวว่างั้นเถอะนะครับคุณอาจจะมองลู่ทางในการทำธุรกิจหรืออาชีพอื่นๆสำรองไว้เผื่อว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่มันอาจจะไม่ดีก็จะมีธุรกิจใหม่ที่จะมา ช่วย ประคับประคองการเงินของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ก็ถือว่าช่วงนี้คุณอาจจะขยับขยายหรือลงทุนเพิ่มเติมก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้ามันเป็นอาชีพและเป็นธุรกิจที่คุณกำลังมองหาอยู่และมีโอกาสที่ทำแล้วก้าวหน้าหรืออย่างน้อยประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างตำแหน่งดาวการเงินของคุณคือตำแหน่งของดาวพฤหัสในช่วงนี้ยังตกเรือนสหัชชะแต่เผอิญว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจนั่นเองแต่ว่าเรือนสหัชชะก็เป็นเรือนที่ไม่เสียหายอะไรแต่เวลาที่คุณได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มาคุณก็จะต้องเจียด เงินก้อนหนึ่งเอาไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องครอบครัวต่างๆมันก็ยังต้องเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าตำแหน่งของดาวการเงินของคุณยังไม่ดีนักพอยังไม่ดีทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะต้องมีเรื่องจ่ายเรื่องเสียนะครับมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดและที่สำคัญ ตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ด้วย นะครับมันก็เลยทำให้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเหนื่อยกับเรื่องของคนรอบข้างเหนื่อยกับเรื่องของญาติพี่น้องเหนื่อยกับเรื่องของคนอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะต้องเข้าไปรับรู้รับทราบหรืออย่างน้อยจะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็เป็นไปได้ฉะนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมว่าคุณจะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะช่วยเหลือตามสมควรหรือจะไม่ช่วยเลยก็ได้เพราะบางทีการช่วยเหลือใครบางคนในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผลดีต่อตัวคุณบางคนทำบุญคนไม่ขึ้นหรือทำแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าช่วยไปแล้วก็อาจจะเอาเงินที่เราช่วยเหลือ ไปใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นการส่งเสริมในทางไม่ดีสำหรับตัวเราฉะนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมในเรื่องในสิ่งที่เราจะช่วยเหลือเข้าไปนะครับส่วนในเรื่องของดาวโชคลาภพอจะมีบ้างไหม ก็คิดว่าพอจะมีบ้างเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพุธแต่ดาวพุธตอนนี้โคจรตกในเรือนพันธุพันธุก็แปลว่าจะมีโชคลาภจากญาตินะครับหรือจากการเสี่ยงโชคก็ได้จะมีโชคลาภจากการขายทรัพย์ก็ได้สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะขายทรัพย์เช่นขายที่ดินขายตึกขายบ้านหรือแม้กระทั่งขายหุ้นก็แล้วแต่ผมมั่นใจว่าช่วงนี้ถ้าคุณอยากขายมีโอกาสที่จะขายได้โชคลาภไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นแต่โชคลาภอาจจะหมายถึงในเรื่องของการขายทรัพย์ก็ได้คุณอาจจะได้ทรัพย์มาโดยที่ไม่ได้ลงทุนหรือได้ทรัพย์มาฟรีๆแต่คุณขายออกไปเนี่ยคุณได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตนั่นก็ถือว่าเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งด้วยเช่นกันหรือคุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องจากคนสำคัญจากบุพการีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้น ตอนนี้ทำอะไรไปก็แล้วแต่ก็ลองดูนะการเจรจาใดๆก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือโชคลาภมาจากคนใกล้ตัวมาจากครอบครัวมาจากเครือญาติเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจมีเรื่องอะไรบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล108,009ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอให้พยายามใช้สติใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้เองส่วนในเรื่องของสุขภาพก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงนะครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณ ได้ตำแหน่งประและก็ราชาโชคประก็แค่ว่าไม่ดีกังวล จิตตกหรือคิดไปก่อนหรือเจอเรื่องร้ายๆก่อนแต่พอมันเป็นราชาโชคเดี๋ยวมันก็จะดีมาในภายหลังฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรรุนแรงที่จะทำให้เราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็ยังพอที่จะประคับประคองตัวของเราไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยโทรมาที่หมายเลขนะครับ 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ